สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ตัวเมืองจังหวัดหนองคาย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสปป.ลาว บรรยากาศช่วงเดือนธันวาคมนะครับ อากาศดีมากๆเลยนะตอนนี้นะ ท้องฟ้าแจ่มใส น้ำในแม่น้ำโขงก็ใสสะอาดมาก บริเวณที่ผมยืนอยู่นะครับ ก็มีวัดอยู่จำนวนมากเลยนะ ฝั่งตรงข้ามนะ ซึ่งเป็นฝั่งสปป.ลาว หรือว่าตรงนี้ผมอยู่ฝั่งตัวเมืองจังหวัดหนองคายนี่ก็เฉพาะแถวๆที่ผมยืนอยู่ก็ใกล้ๆกับตลาดท่าเสด็จ ก็มีวัดอยู่ สามสี่ แห่งแล้วนะครับ ใกล้ๆกัน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมพระธาตุนะครับ ที่แปลกมากๆเลยนะ เป็นที่เคารพสักการะของชาวหนองคายนะครับ พระธาตุองค์นี้ก็เรียกว่าพระธาตุหล้าหนองนะครับ หรือว่าพระธาตุกลางน้ำก็เป็นพระธาตุที่หักพังนะครับ แล้วก็ไปอยู่กลางแม่น้ำห่างจากฝั่งไทยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร เขาก็มีการสร้างพระธาตุจำลองนะครับ ขึ้นอยู่บนฝั่งนะ องค์พระธาตุจำลองนะครับ เขาก็นำชิ้นส่วนสำคัญนะครับ ในองค์พระธาตุหล้าหนองเดิมที่อยู่กลางแม่น้ำนะครับนำมาประดิษฐานนะครับ ไว้ที่องค์จำลองนี้โดยในหนังสือนะครับ อุรังคธาตุหรือตำนานพระธาตุพนมตอนหนึ่งก็กล่าวว่านะครับ การสร้างพระธาตุองค์นี้นะครับ ว่าสร้างโดยพระอรหันต์ห้าองค์ ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าจากประเทศอินเดียมาพร้อมกัน อัญเชิญประดิษฐานพร้อมกันหกแห่ง โดยพระธาตุฝ่าพระบาทเบื้องขวาเก้าองค์ บรรจุไว้ที่พระธาตุหล้าหนองแห่งนี้ เพื่อเป็นการสักการะก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มากมายเลยนะ ก็มาสักการะพระธาตุหล้าหนองนะครับการเดินทางนะครับ ถ้าเกิดไปสักการะพระธาตุหล้าหนองกลางน้ำเนี่ยนะ หรือพระธาตุหล้าหนองเดิมนะครับ ก็จะมีเรือนะครับ รถส่งนะ ผู้ที่จะไปไหว้นะครับ องค์พระธาตุเนี่ยก็จะคิดที่ราคาเหมาเรือนะครับ สองร้อยบาทนะ สำหรับท่านที่จะไปลอยอังคารนะครับ ก็จะคิดราคา ห้าร้อยบาทนะครับ ก็จะเห็นเรือนะครับ รถส่งนะ เขาก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ตลอดทั้งวัน เท่าที่ผมมองก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มากันตลอดนะ เดินทางกราบไหว้ด้านบนหรือเดินทาง โดยการเหมาเรือนะครับ ออกไป ที่องค์พระธาตุหล้าหนองที่อยู่ด้านกลางแม่น้ำ ก็นำมาฝากกันนะครับ เป็นจุด สำคัญจุดหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นจุดพักผ่อนท่องเที่ยวก็ได้นะ บริเวณพระธาตุหล้าหนองนะครับ พระธาตุกลางน้ำนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ